การแก้ไขหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลไม่ได้จะทำให้การหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นั้นถูกกฎหมาย แต่จะทำให้โทษสำหรับความผิดดังกล่าวนั้น มีความเหมาะสมและได้สัดส่วนมากขึ้น
แล้วก็บอกเนี่ยเป็นนักต่อสู้จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะพวกนี้ถ้ากระทำความผิดนะต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่สำเร็จ ตามหลักกฎหมายเรียกว่ากบฏนะถ้าสมมติเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแต่อย่างไรก็ก็ตามนะฮะ ถามว่าถึงเวลายุบพรรคก้าวไกลหรือยัง ผมเรียนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังไม่ถึงเวลา นะครับทำไมยังไม่ถึงเวลาการเมืองมันมีจังหวะของมันการเมืองมันมีเวลาของมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายกลอุบาย นะครับความชอบธรรมกำลังมากขึ้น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 เรื่อยๆและผลสุดท้ายของมันนะฮะจะอยู่จะไปในช่วงเวลาไหน ก็ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของก้าวไกลนะบางคนก็ไปแซวเป็นก้าวไก่ก้าวไก่ นะพรรคก้าวไกลที่มีการเคลื่อนไหวต้องการที่จะแก้มาตราหนึ่ง สองที่ผ่านมาก็โดนเทหมดฮะทุกพรรคการเมืองไม่ว่าจะเป็นเพื่อไทยไม่ว่าจะเป็นเสรีรวมไทยพรรคฝ่ายค้านทั้งหมดเทหมด ไม่มีใครเอาด้วยนะฮะแม้กระทั่งพรรคไทยศรีวิไลก็ออกมาแถลงยืนยันไม่เอาด้วยคราวนี้ไปดูท่าทีนะครับของพรรคก้าวไกลนะว่าเขามีท่าทีอย่างไร
ผมถามว่าคนหนุ่มสาว ที่ตั้งคำถามกับสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่พูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เขาเป็นอาชญากรเหรอ คุณลองคิดดูเขาเป็นอาชญากรไหม เขาไปยิงคนตายป่ะ เขาทุจริตคอร์รัปชันป่ะ เขาสมควรที่จะต้องเข้าคุกเข้าตารางหรือเปล่า นี่คืออนาคตของชาติแล้วเขาคืออนาคตของชาติคนเหล่านี้ผมเชื่อว่าเบื้องลึกของจิตใจเขา เป็นคนที่ปรารถนาดีต่ออนาคตของประเทศทั้งนั้นผมพูดอีกครั้งหนึ่งผมเชื่อว่าเบื้องลึกจิตใจที่เขาออกมาพูดเรื่องนี้ถึงแม้เขาจะรู้ว่า ผลของการกระทำของเขาคืออะไร คือคนที่หวังดีต่อประเทศ ดังนั้นเขาคืออาชญากรหรือไม่สำหรับผมมันไม่ใช่ไง ใช่ไหมครับในเมื่อมันไม่ใช่แล้วเนี่ยการนิรโทษกรรมให้กับพวกเขาจึงเป็นเรื่องจำเป็นเขาเป็นอนาคตของชาติผมเข้าใจอยู่พูดอย่างนี้แล้ว ต้องบอกว่า พูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันต้องหมายรวมหนึ่งหนึ่งสอง มันต้องหมายรวมนักโทษที่โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วย
ก้าวไกล เราขอเสนอให้มีการนิรโทษกรรม ประชาชนทุกคนที่ถูกดำเนินคดีจากการแสดงออก และแสดงความคิดเห็นทางการเมืองด้วยการบิดเบือนกฎหมายของผู้มีอำนาจ โดยนับเริ่มต้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะผู้บัญชาการทหารบก ประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักรเป็นต้นไป และไม่มีผลรวมถึงเจ้าหน้าที่ของรัฐผู้ใช้อำนาจภายใต้บังคับบัญชาของคณะผู้ก่อการ นี่คือการเริ่มต้นของการหาทางออกของประเทศ เพื่อให้เดินไปข้างหน้าอีกครั้ง
เสนอให้มีการแก้ไขคือการลดความหนักของโทษ การแก้ไขหนึ่งสองของพรรคก้าวไกลไม่ได้จะทำให้การหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์นั้นถูกกฎหมายแต่จะทำให้โทษสำหรับความผิดดังกล่าวนั้นมีความเหมาะสมและได้สัดส่วนมากขึ้น ปัจจุบันนะครับกฎหมายอาญามาตราหนึ่งสองได้กำหนดโทษของการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ไว้อยู่ที่จำคุก สามถึงสิบห้า ปี ซึ่งนับเป็นโทษที่หนักเท่ากับการฆ่าคนโดยไม่เจตนาและเป็นโทษที่สูงกว่าโทษหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ในลักษณะเดียวกันในประเทศอื่นที่ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นครับพรรคก้าวไกลเราจึงเสนอให้มีการลดโทษการหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์จากปัจจุบันที่โทษจำคุก สามถึงสิบห้า ปีมาเป็นโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีหรือว่าการปรับไม่เกิน สามแสน บาทซึ่งก็ยังคงเป็นโทษที่สูงกว่าโทษหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดาที่พรรคก้าวไกลจะเสนอให้ลดลงจากโทษจำคุก ศูนย์ถึงสอง ปีมาเหลือเพียงแค่โทษปรับ
ผลิตฮะหลานคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะก็เคารพจุดยืนของพรรคอื่นๆต่อสิบมาตราหนึ่งสองย้ำก้าวไกลไม่ยกเลิก เพียงแก้ไขอัตราโทษการบังคับใช้ยืนยันเป็นไปตามระบอบการปกครอง นะครับซึ่ง ผลิตเนี่ยนะเป็นผู้อำนวยการสื่อสารและรณรงค์นโยบายพรรคก้าวไกลนะครับแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะฮะจุดยืนเรื่องของมาตราหนึ่งสองนะซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็บอกว่าเปิดนโยบายสิบเจ็ดข้อโน่นนี่นั่นนะฮะแล้วก็เขาก็ยืนยันนะเขาเชื่อว่าจะไม่มีการยุบพรรค นะครับอัตราโทษนะเรื่องของมาตราหนึ่งสองเนี่ยมันรุนแรงไป นะฮะอาจจะมีการมองคาดเคลื่อนหลายฝ่ายมีการแก้ไขมาตราหนึ่งสองพบว่าการคาดเคลื่อนหรือบิดเบือนนะฮะเหตุผลของก้าวไกลย้ำว่าประเทศไทยจำเป็นต้องมีกฎหมายคุ้มครองประมุขเพราะข้อเสนอของก้าวไกลไม่ได้ทำให้ไม่มีกฎหมายคุ้มครองนะครับแต่เพื่อให้ทำหน้าที่ให้ดีขึ้นในการรักษาความสัมพันธ์กับประชาชนภายใต้ระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นะก็มองจุดยืนสำคัญสามปัญหานะหนึ่งก็คือมีการลดอัตราโทษ จากปัจจุบันจากสามปีไปสิบห้าปีและค่าและเป็นโทษหนักเท่ากับฆ่าคนโดยไม่เจตนาและสูงกว่าโทษในข้อหาหมิ่นประมาทสถาบันในประเทศอื่นจึง เสนอให้มีโทษจำคุกเพียงไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สามแสน บาทซึ่งถือว่าสูงกว่าโทษหมิ่นประมาทบุคคลธรรมดา สอง นะฮะกำหนดผู้ฟ้องให้ชัดเจนเพราะเมื่อใดก็ได้ใครก็ได้ก็อาจจะส่งผลต่อสถาบันในหลายกรณี จนทำให้สถาบันกลายเป็นคู่กรณีโดยอัตโนมัติแม้ ในบางกรณีสถาบันอาจจะไม่ได้รับรู้ก็ตามและกลุ่มบางกลุ่มอาจจะนำชื่อสถาบันไปแอบอ้างต่อประโยชน์ของตนเองเช่นแอบอ้างนโยบายโครงการ เพื่อไม่ให้บุคคลอื่น กล้าตรวจสอบดังนั้นพรรคก้าวไกลจึงเสนอให้สำนักพระราชวังเป็นผู้มีสิทธิ์ร้องทุกข์กล่าวโทษแต่เพียงผู้เดียว นะครับสามวางกรอบเขตการบังคับใช้ให้ชัดเจนโดยให้ผู้คุ้มครองนะครับยกเว้นกรณีที่มีความจริงหรือประโยชน์สาธารณะเขาก็บอกอย่างนั้นนะถ้าเป็นประโยชน์สาธารณะก็สามารถที่จะวิจารณ์ได้อะในมุมมองของเขาแบบนั้นที่เขาต้องการแก้ไขกฎหมายแต่ ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ก่อนหน้านี้ธนาธรจึงรุ่งเกียรติรุ่งเรืองกิจนะครับก็บอกว่าต้องการให้มีการนิรโทษกรรมนะมาตราหนึ่งสองก่อนหน้านั้น นะธนาธร พูดไว้บอกว่านิรโทษกรรมเนี่ย นะฮะ ไม่ต้องนิรโทษกรรมตัวเขาก็ได้นะช่อจะปิยบุตรไม่ต้องนิรโทษกรรมก็ได้ แต่ พอทุกฝ่ายไม่เอาด้วยก็เริ่มเปลี่ยนท่าทีว่าอะไรมาตราหนึ่งสองต้องมีต่อไปนะฮะลดให้มันน้อยลงนะตอนแรกก็บอกเรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตราหนึ่งสอง ตอนนี้พอถูกลอยแพ ก็เริ่มเปลี่ยนท่าที นะครับเขาก็ยังมั่นใจว่าเขาจะไม่โดนยุบพรรคเพราะมีการแก้ไขมาตราหนึ่งสอง นะในเชิงงานสังเคราะห์ โอกาสเป็นไปได้ไหม ที่จะยุบพรรคซึ่งปรากฏว่า พรรคไทยภักดี ของหมอวรงค์เนี่ยไปยื่นยุบพรรคก้าวไกลนะครับต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง เพราะมองว่ากฎหมายนี้เป็นกฎหมายที่กระทบความมั่นคงแห่งชาตินะครับและที่สำคัญก็คือว่าเป็นการคุ้มครองประมุขของรัฐนะพอโดนลอยแพท่าทีของเขาก็เริ่มเปลี่ยนไปนะครับประเด็นที่น่าสนใจที่ต้องวินิจฉัยนะ คือก้าวไกลเข้าองค์ประกอบความผิดล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือไม่ในการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ผมเรียนตรงๆนะไม่เข้าองค์ประกอบความผิด นะครับ แต่การกระทำอย่างอื่นคำพูดวาจาของนักการเมืองพรรคการเมืองกรรมการบริหารบ้านหรือแกงการแถลงนโยบายเนี่ย นะครับโดนร้องเรียนไปแล้วหลายคดีเนี่ยอันนี้มีโอกาสที่จะเข้าสู่กระบวนการ ก็เรียกว่ายุบพรรคที่ผ่านมาพรรคการเมืองอย่างไทยรักไทยพลังประชาชน นะฮะโดนยุบพรรคเพราะเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขหรือระบอบประชาธิปไตย นะครับแต่ก้าวไกลตอนนี้นะ นักพวกเขาจะใช้ว่า คนที่ออกมาเคลื่อนไหวล้มอยากให้เปลี่ยนแปลงการปกครองบอกเป็นนักกิจกรรมนักเคลื่อนไหว นะฮะแล้วก็บอกเนี่ยเป็นนักต่อสู้จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะพวกนี้ถ้ากระทำความผิดนะฮะต้องการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้วไม่สำเร็จ ตามหลักกฎหมายเรียกว่ากบฏนะถ้าสมมติเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง นะครับแต่อย่างไรก็ก็ตามนะฮะ ถามว่าถึงเวลายุบพรรคก้าวไกลหรือยัง ผมเรียนในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองยังไม่ถึงเวลา นะครับทำไมยังไม่ถึงเวลาการเมืองมันมีจังหวะของมันการเมืองมันมีเวลาของมันลึกซึ้งสลับซับซ้อนยอกย้อนกลอุบายกลอุบาย นะครับความชอบธรรมกำลังมากขึ้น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 เรื่อยๆและผลสุดท้ายของมันนะฮะจะอยู่จะไปในช่วงเวลาไหน ก็ประมาณต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นต้นไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทอง ให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้ บ้านเมืองจะศรีวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้าง ดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมายก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา ยังยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายทา หนทางแห่งคอร์รัปชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความศิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสน์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา